ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่อง จี จี เค Gamer นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟที่มีชื่อว่า The Link City นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟ จี ที เอ ที่เพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันเลยนะครับผมโอ้ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็สคริปต์ The Link City นี้ก็เหมือนสคริปต์เซิร์ฟ เอ็กซ์ วัน City เอ็กซ์ วัน City เลยนะครับ เหมือนกันมากเลยนะ ก็มาสคริปต์เดียวกันนั่นแหละเลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ดัดแปลงนิดหน่อยนะมั้งครับ ก็เลยแตกต่างกันนิดนึงนะ นี่นะครับนี่ก็มีให้ซื้อตั๋วรถทัวร์เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ ก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สคริปต์เหมือนกับเซิร์ฟ เอ็กซ์ วัน นะครับ เอ็กซ์ วัน City นะครับผมเหมือนกันเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีรถเด็กใหม่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นรีวิวเซิร์ฟแล้วก็รีวิวงานนะครับผมเซิร์ฟ The Link City นะครับผมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูคร่าวๆนะครับผมสำหรับงานนะ ก็ทับ จี พี เอส นะครับผม เปิดมานะครับ นี่อาชีพนะครับ เราจะเล่นเป็นอาชีพถูกกฎหมายนะครับผมที่น่าจะทำได้นะครับ ก็จะทำเป็นอาชีพง่ายๆเลย ตัดเหล็กดีไหม นั่นน่ะดิครับ ไม่มีนี่หว่า มีตัดเหล็กหรือเปล่า คนเกี่ยวข้าวนักบิน เก็บสาหร่าย ขุดน้ำมัน เก็บรังผึ้ง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำงานเก็บรังผึ้งนะครับ ผมไม่ได้พาทำนานแล้วนะสำหรับงานนี้เก่าแก่เลย นี่ครับกดไปเก็บรังผึ้งนะครับ ก็จะขึ้นในแผนที่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะพาทุกคนมาเล่นรีวิวเซิร์ฟแล้วก็รีวิวงานเฉยๆนะ ไม่มีสอนโหลดนะครับผม วิธีการสอนโหลดก็มีคลิปเก่าๆนะครับ ไปหาดูได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นบ้านแก๊งนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเจอกันที่เก็บรังผึ้งเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ ขี้เกียจตัดนะครับผมไม่มีอะไรหรอก ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังพาทุกคนขับรถมาใกล้จะถึงแล้วนะ ก็ถึงที่ปากทางเข้าแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเคยทำอยู่แล้วล่ะสำหรับงานเก็บรังผึ้งนะครับ มันก็เป็นงานหนึ่งที่เก่าแก่มากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ จี ที เอ นะครับผม มันก็อยู่กับคู่เซิร์ฟ จี ที เอ มานานแล้วแหละนะสำหรับงานรังผึ้งนะครับ นี่ครับผมก็จะเจอเป็นต้นไม้นะครับ ให้เก็บได้นะครับ แล้วก็กด Y นะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นตีรังตีต้นไม้นะครับผมนี่นะครับ ก็ยืนรอสักครู่ครับ มันก็จะทำการตีต้นไม้ให้เรา นี่นะครับก็จะขึ้นคุณตี ต้นไม้สำเร็จได้รับรังผึ้งมาบวกสี่นะครับผมก็ มันแล้วแต่ดวงเรานะครับ บางครั้งก็จะได้ทีละหนึ่งบางครั้งก็ได้ทีละสองสาม แต่มากสุดนี่ก็จะเป็นสี่นะครับผมมากสุดนะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาสัก ร้อย เอาสักห้าสิบแพ็คนะครับผม ก็ไปแพ็คได้เลยนะครับ อืม ก็สำหรับใครที่กำลังรอเซิร์ฟวาเลนไทน์ซิตี้อยู่นะครับผมก็รอกันไปก่อนนะกำลังทำเซิร์ฟนะครับผม ก็มีคนสอบถามกันมาเยอะมากนะครับ ว่าเซิร์ฟวาเลนไทน์จะเสร็จหรือยังอะไรยังไงใกล้ยัง ก็ตอนนี้รอสคริปต์อยู่นะครับผม ก็ถ้าได้สคริปต์แล้วก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อดใจรอกันไปก่อนนะครับผม ผมก็อยากเปิดเต็มทีแล้วแหละ แต่ว่าทำไงได้นะครับผมสคริปต์ยังไม่มานะ ก็รอกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา stream ให้ดูแล้วนะครับผมถ้าได้มาแล้วนะ อืม ถ้าจะไม่ผิดพรุ่งนี้หรือวันนี้นี่แหละนะครับ จะได้นะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผม น่าจะได้ เออ พอหรือยังอ่ะ เดี๋ยวดูของก่อนนะครับผม กระเป๋าอาชีพ อยู่ไหนว่า กระเป๋าส่วนตัว ปึ๊บ กระเป๋าสิ่งผิดกฎหมาย กระเป๋าอาชีพ รังผึ้งสี่สิบเจ็ดแล้ว เดี๋ยวเอาสักร้อยนะครับผม เดี๋ยวตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ คุยไปด้วย ตีไปด้วยนะครับ มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับผม นี่นะครับ หรือว่าผมจะเร่งคลิปดี ไม่ดีกว่า ค่อยๆคุยกันไปนะครับผม อย่าใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะ เฮ้ย รถเด็กใหม่หายหรือยังวะ เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ เฮ้ย ผมว่าพอดีกว่านะ กลัวรถเด็กใหม่หายนะครับผม ขี้เกียจออกเข้าใหม่นะครับ นั่นน่ะดิ ก็ให้ทุกคนเก็บเสร็จแล้วก็ขี่รถมาตามผมเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะสำหรับที่แพ็คนะครับ นี่เลยนะครับผมที่แพ็ครังผึ้งนะ พนักงานแพ็ครังผึ้งนะครับอยู่ตรงนี้นะ อุ้ย เสียงอะไรวะ หลังคาบ้านผมนี่สะเทือนเลยนะ ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวผมขอแพ็คแบบโปรก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเอากดผิดขออภัยครับผม เดี๋ยวผมขอแพ็คเสร็จก่อนนะครับ ขอตัดคลิปตอนแพ็คเสร็จเลยแล้วกันนะ แพ็คลำบากนะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้แพ็คเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนเลย พอแพ็คเสร็จแล้วก็ทับ จี พี เอส นะครับผม นี่นะครับ ทับ จี พี เอส นะ ตามผมเลยนะครับ แล้วก็เรียกไปที่อาชีพนะครับ แล้วก็หาคำว่ารังผึ้งนะครับผม อืมนี่นะครับเก็บรังผึ้งนั้นแล้วก็กดไปที่ขายนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นในแผนที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะให้ทุกคนเอาไปขายได้เลยนะครับตอนนี้คนในเซิร์ฟก็จะมีผมคนเดียวนะครับยังไม่มีใครเข้ามาในเซิร์ฟเลย อ้าวหายเลย จี พี เอส ผมหายเลยนะครับไม่น่าเข้าไปใกล้เขตเก็บองุ่นเลยนะครับมันก็เลยหายนะ ช่างมันเถอะนะครับผมก็จำที่ได้อยู่นะ นี่นะครับเหินฟ้าเลยอ้าวผิดที่เดี๋ยวเหินเหินใหม่ครับเหินใหม่ นี่ครับผมเหินฟ้าเลยนะเอ้ยอืมโอ้ยโอ้ยจะระเบิดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมรถมันระดับเทพอยู่แล้วนะ เทพเจ้ายังเรียกพ่อเลยนะครับผมอือหือ เวอร์จริงๆนะผมขอตัดคลิปไปตอนถึงที่ขายเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรถจะพังซะก่อน นั่นนะดิ เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการขับรถมาใกล้จนจะถึงที่ขายแล้วนะครับ นี่นะผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหสภาพนี่ดูไม่จืดเลยนะ ขับชนอย่างเดียวนะครับผม นี่นะครับก็เดินมาตรงนี้นะอ่าแล้วทำไงต่อวะทีนี้ ทับ E S L L เหรอ ทับอะไรวะเฮ้ยผมลืมนะเนี่ย S E L L หรือเปล่าเอ้ย อืม อย่าบอกนะว่างานรังผึ้ง มันบั๊กอ่ะ จบเลยนะครับผมโอ้โหไม่น่าเลยนะ ถ้าจะบั๊กขนาดนี้นะครับผม ก็ถ้าแอดมินเห็นคลิปนี้ก็มาแก้ให้ผมด้วยนะครับ บัดโถเอ้ยทำตั้งนานนะบั๊กเฉย เราขอไปเปลี่ยนอาชีพทำใหม่ดีกว่านะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ไปทำงานส่งพิซซ่าดีกว่านะครับผมอยู่ใกล้ๆเลยนะ อุตส่าห์ทำตั้งนานนะครับรังผึ้ง ที่แท้ก็ บั๊กอยู่นี่เองนะเข้าไปให้ในร้านไม่ได้นะครับผม แอดมินก็อย่าลืมมาแก้ให้ผมด้วยนะครับ มันเข้าไปในร้านไม่ได้นะครับผม นี่นะครับผมก็มาถึงที่ สมัครงานส่งพิซซ่าแล้วนะโอ้ยต่ำ โอ้ยพังไหมเนี่ยรถ เดี๋ยวขอลงจากรถก่อนนะครับเอาลงไม่ได้อีก ทับ E X I T นะครับผม ลงจากรถนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาในไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดี รถแถวบ้านเขาขับขี่หน้าบ้านแรงนะครับ นี่นะครับผมสมัครงาน ส่งพิซซ่านะครับผมก็ทับตามผมเลยทับ T A K นะครับ E J O B นะครับผมนี่ นี่นะครับก็ทำการสมัครงานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราไปขึ้นรถส่งพิซซ่าได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็กด End Start ไป แล้วก็อย่าลืมทับส่งพิซซ่าด้วยนะครับส่งพิซซ่านะครับผม โอเคครับก็จะขึ้นในแผนที่สีแดงไปนะครับ ก็ทุกคนก็อย่าลืมทับส่งพิซซ่าก่อนนะครับเดี๋ยวจะว่ามันทำไม่ได้นะครับผม นี่ครับก็ทำไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมขอเก็บสักสามที่นะครับผมก็จะขอปิดคลิปแล้วแหละนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ หรือจะเอาสักเวลสามดี นั่นนะสิเอาสักเวลสามก่อนก็ได้นะครับผม อืม ถ้าวันนี้เสียงเปลี่ยนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีเพิ่งตื่นแต่เช้ามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็เลยอาจจะเพิ่งตื่นนอนนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะ อืมนี่นะครับปึ๊บนี่นะครับก็เวลสองแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวทำจากเวลสามก่อนก็แล้วกันนะครับผม อืมเสียงรถนี่ก็เสียงดังซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวถ้าเวลสามแล้วจะปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ ผมเสียดายอ่ะเสียดายที่ทำงานของพิซซ่าไม่ได้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ทำงานรังผึ้งไม่ได้นะครับ โอ้โหอุตส่าห์ทำตั้งนานนะครับผม ถ้าจะตัดงาน งานรังผึ้งออกจากคลิปก็ ผมก็เสียดายนะครับ อุตส่าห์ทำตั้งนานนะแต่ผมจะขอเอาลงกันแล้วกันนะครับสำหรับงานรังผึ้งที่มันทำบั๊กนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟ The Link City ก็ถ้าใครที่ต้องการจะเล่นก็ลิงก์โหลดใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม ใครที่ต้องการจะเล่นก็โหลดมา แล้วก็ไปหาวิธีการสอนดาวน์โหลดได้ ถ้าใครรู้วิธีการสอนดาวน์โหลดอยู่ก็ไม่ต้องมาดูให้เสียเวลานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับผม ถ้า ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็คลิปหน้าก็จะมาเล่นเซิร์ฟนี้อีกนี่แหละครับผมติดตามกันด้วยนะครับ